สติดี สมาธิดีจะมองเห็นกรรมของตนเอง การเจริญกุศลภาวนานั้นต้องการจะทราบกรรมที่เราทำไว้ ถ้าเรามีสติดีสมาธิดีมันจะมองเห็นกรรมของตัวเอง ไม่ใช่ไปมองเห็นกรรมของคนอื่น กรรมตัวเองนี่สำคัญที่ทำชั่วทำไม่ดีมา มันก็จะผุดขึ้นมาในดวงจิต บอกเราให้ทราบทางสติ ว่าอ๋อเราจะต้องรับกรรมแล้วในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้จะรับกรรม กรรมมาตัดรอนเราตัวบ่อนทำลายความดีของเราที่สร้าง แต่ความดีมันไม่พอ ความชั่วมันมากกว่า มันก็ทำลายเราก่อนเสมอ อาตมาขอยกตัวอย่างให้ท่านเห็น ท่านขึ้นไปบนยอดไม้ เอานุ่นกำหนึ่งและเอาหินกำหนึ่ง ทิ้งลงมาพร้อมกัน หินหรือนุ่นอันไหนมันจะถึงพื้นก่อนกัน หนักทางไหนมันก็ถึงก่อน บุญกรรมตามสนองเรา ที่กรรมหนักมันก็จะรับได้ไว ทันเวลา แต่กรรมเบาหน่อยก็เหมือนนุ่น ทิ้งไปแล้วมันก็ยังลอยไปตามกระแสลม กว่ามันจะลงถึงพื้นดินก็ใช้เวลานาน ฉันใดก็ฉันนั้น ทุกคนก็ไม่ทราบอย่างนี้ คนมีสติจะเปลี่ยนนิสัยกลับร้ายกลายเป็นดีได้ ท่านทั้งหลายที่เจริญกุศลภาวนาอาตมาได้กล่าวมานานแล้ว ระลึกชาติได้คือชาติของตนเอง ระลึกดีระลึกชั่วได้ที่เราทำกรรมดีกรรมชั่วไว้ 2 จะได้รู้ว่ากรรมประสบการณ์ถ้าเราเจริญกุศลภาวนา มันมีสติปัญญาจริง ได้ผลจริงแล้ว มันจะรู้ว่าเราทำกรรมชั่วดีไว้ในครั้งอดีต มันจะโผล่ออกมาให้เรารับกรรม ถ้าเราทราบของจริงเช่นนี้แล้วเราจะไม่ปฏิเสธทุกข้อหา เราก็ยอมรับกรรมมันทันเวลา ที่อาตมาต้องประสบกรรมมามากมายหลายอย่าง แต่คนอื่นยังสร้างเวรสร้างกรรมตลอดรายการ สร้างเวรสร้างกรรมให้แก่ตัวเอง ทั้งๆที่ตัวเองไม่ทราบไม่เข้าใจ มีแต่ทิฏฐิมานะตลอดรายการ ไหนเลยเล่าท่านจะหมดเวรหมดกรรม ไม่ใช่ว่ามานั่งหลับตาแล้วไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องใช้หนี้เวรกรรมแต่ประการใดเลย บุญก็ไม่ต้องสร้าง กรรมก็ไม่ต้องทำ บาปกรรมไม่ต้องทำอยู่เฉยๆ บุญกรรมมันจะเกิดผลได้อย่างไร มันจะไม่เกิดผลแก่ท่านแต่ประการใด อันนี้ขอฝากผู้ปฏิบัติไว้ด้วย ไม่ใช่มาจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำวันเดียวแล้วกลับไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ก็ได้ตรงที่ว่ามานี่ก็ยังมีนิสัยได้บ้าง แต่นิสัยนี่มันก็ยังแก้ไม่ได้หรอกนะ สันดานของนิสัย คนที่ดีมีสติสัมปชัญญะแล้วจะเปลี่ยนนิสัยกลับร้ายกลายดีได้ เมื่อก่อนนี้เราไม่เคยมีเมตตาปราณีกับใคร ไม่เคยช่วยใครเลย มีแต่ทำลาย ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดีมันจะสำนึกสมัญญาในหน้าที่ คือเกิดบริสุทธิ์ใจเมื่อใดก็จะรู้กฎแห่งกรรมที่ทำไปเป็นจุดๆ จะรู้ว่ามันผุดขึ้นมา ว่าเรานี่ทำเวรทำกรรมไว้ เคยฆ่านกตกปลา เคยฆ่ามดฆ่ายุง เคยขยี้มด เคยเอาไฟเผามันเป็นต้น นี่จะมองเห็นกรรมได้จากตนเอง บางคนมาสร้างบุญไม่ได้ มาเจริญกรรมฐานก็ไม่ได้ เพราะกรรมหนัก กรรมหนักมันจะทำลายก่อน ถ้าสู้เวรกรรมได้ ยอมใช้ ยอมรับใช้แล้วนั้น ก็สามารถสร้างความดีได้ เพราะความดีนี้อาตมาขอเจริญพรว่าทำได้ยากมาก ต้องทะลุความลำบากจากเวรกรรมไปก่อน ถึงจะพบของดีได้ อาตมาขอยกตัวอย่างให้เห็น เช่นรองศาสตราจารย์ชุลีพร ท่านมานั่งกรรมฐานที่วัดนี้ ท่านเป็นอาจารย์สอนปริญญาเอกที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นั่งไม่ได้เลยต้องกลับ อยู่ห้องนี้ปลวกก็ขึ้นกินหูกินตา กัดหูกัดตากัดผม ย้ายไปห้องโน้นปลวกก็ตามไปอีก ตามไปกัดตากัดหูกัดก้น กัดอะไรต่อมิอะไรคือปลวก อ้าว ย้ายสามย้ายให้โยมจำเริญช่วยขนของ หลังจากย้ายไปสามย้ายต่อมาตอนเช้าก็เลยขอกลับบอกหลวงพ่ออีฉันนั่งไม่ได้ปลวกวัดนี้เยอะมาก ข้อเท็จจริงปลวกมันก็มีอยู่แต่มันเป็นปลวกเวรปลวกกรรม อาตมาก็บอกเขาว่าด็อกเตอร์เอ๋ยอาตมาจะบอกให้ก็ได้นะตอนไปทำรีสอร์ทที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นที่ปากช่องแก่งคอยแล้วเราไปเผาปลวกใช่ไหม พวกปลวกมันมาท่านจะปลูกเรือนปลูกห้องปลูกตึกแล้วท่านเอาไฟเผามันเลยแล้วพวกมันก็ตายเพราะไฟเผา เมื่อตัวเองจะมาสร้างความดีปลวกมันก็มาอย่างนี้แหละเนาะ ถ้าต้องการจะใช้เวรใช้กรรมก็ให้ปลวกมันกัดไปเสียก่อนแล้วก็อดทนแผ่เมตตาก็สามารถจะนั่งได้ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้นี้ท่านเป็นลูกศิษย์ที่นี่ นั่งไม่ได้และทำไม่ได้เลย บางท่านก็มาตั้งใจศรัทธาเต็มที่ว่าจะมาอยู่กรรมฐานสัก7 วันหรือ15 วัน อยู่กันได้แค่3 คืนหนีกันทั้งนั้นเลย ไปพบเวรกรรมเข้ามันตามสนองมาก็เลยอยู่ไม่ได้ เวรกรรมนั้นไม่สิ้นไม่สุดยุติลงได้ เพราะไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาที่เราจะต้องยอมรับว่าเราเอาไฟไปเผาเขาเราต้องแผ่เมตตาให้เขาเป็นต้น ถ้าแผ่เมตตาได้เขาก็จะไป แผ่ส่วนบุญกุศลให้เขาที่ไปฆ่าเขามา อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย อาตมานี่แขนหักขาหัก ต้องแผ่เมตตาเป็นเวลาแรมเดือนกว่าจะหาย ขาไปหักที่ผักไฮ ไปหาปลามาเลี้ยงกันในวัด และไปยัดร่องเข้า ขาหักทันที นี่เราหักขานก เราก็ต้องยอมรับ ปวดแสนจะปวดก็ต้องแผ่เมตตากำหนดให้มันหายไป ก็ต้องทรมานอย่างนี้แหละหนอ ท่านสาธุชนทั้งหลายต้องยอมรับ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวัดนี้ หลายรายที่มานั่งกันไม่ได้ อ้างว่าไม่มีบุญไม่มีกุศลแต่ประการใด ข้อเท็จจริงนั้นตัวเองทำกรรมเอาไว้ นี่ท่านรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนนี้เป็นลูกศิษย์ที่นี่ ลูกสาวก็อยู่สหรัฐอเมริกา ลูกสาวเก่ง ลูกเขยก็เก่ง เป็นฝรั่งชาวอเมริกัน สามีภรรยาถึงจะเป็นคริสต์แต่เขาก็นั่งภาวนาใช้เวรใช้กรรม บัดนี้มีความเจริญรุ่งเรืองได้วิชาการด้วยกันทั้งสองสามีภรรยา ต้องลำบากลำบนใช้เวรใช้กรรม อย่าเห็นแก่ตัวกันเลย ขอเจริญพรว่าคนเรายุคใหม่สมัยนี้เห็นแก่ตัว มักง่ายมักได้เกินไปด้วย ทำอะไรตามใจไม่ได้ ต้องทำมีเหตุมีผล ต้องดูกุศลหรืออกุศลกรรมที่เราทำดีหรือทำชั่ว เราก็รู้ตัวอยู่ด้วยกันทุกคนว่า เรานี่ได้ทำความไม่ดีมา ก็จะได้รับของไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น ถ้าทำของดีมา มันก็จะต้องได้รับของดีเหมือนกันทุกคน ถ้าทำดีมันก็จะได้ดีเป็นธรรมดา แต่เราทำอะไรแล้วมันก็ไม่ค่อยได้อะไรเลย นี่ยิ่งผ่านอุปสรรคไม่มีการประสบการณ์ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นทำดีต้องมีอุปสรรค สร้างความดีต้องลงทุนความลำบากยากลำเค็ญใจ มันถึงจะพบของดี ต้องพยายามต่อไปนะ บางคนเขาสร้างความชั่วเอาปูนหมายหัวไว้ ไม่อยากทำอะไรเลย กินสบายนอนสบายไม่อยากทำอะไร เขาทำอะไรกันก็ไม่อยากจะช่วย กำลังชั่วอยู่โดยไม่รู้ตัว บวกกฎแห่งกรรมดูซิว่าวันข้างหน้ากรรมอะไรจะมาซัด คนดีมีปัญญาพระเอกในละครชีวิตทั้งหญิงทั้งชาย จะต้องทนทุกข์ทรมานมาก่อนด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครมีความสบายแต่ประการใด ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วย ท่านอยากจะเป็นพระเอกในละครชีวิตต้องทนความลำบากได้ ต้องอดกลั้น อดออม ต้องไม่เป็นคนมักง่ายมักได้เกินไป ขอให้เจริญมรรคแปดคือสติปัฏฐานสี่ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ มีศีลาจารวัตรบริสุทธิ์ ถ้าหากว่าถึงวิสุทธิศีลเมื่อใดท่านจะรู้กฎแห่งกรรมของท่านเอง ถ้าไม่ถึงวิสุทธิถึงญาณทัศนวิสุทธิท่านก็จะไม่มีทางที่จะทราบว่าบุญบาปนั้นเป็นประการใด กฎแห่งกรรมท่านก็ไม่รู้ บุญคือชำระใจให้สะอาด ให้ถือศีล ศีลบริสุทธิ์เรียกว่าวิสุทธิศีล หรือญาณวิสุทธิ ญาณแปลว่าความรู้เกิดปัญญาญาณด้วยความบริสุทธิ์ใจ มีสติมั่นอยู่ในสมาธิภาวนา จิตก็ไม่ลอกแลก จิตก็ไม่หละหลวมเหลวไหล จิตเป็นผู้มีปัญญา ได้ประสบการณ์มากและมีความจริงจากการเจริญพระกรรมฐานนี้เอง แต่ท่านทั้งหลายก็มาเวลาน้อยมาก อยากได้ดีแต่ทำความดีน้อย ทำความไม่ดีเสียมากมาย มันจะไปไม่รอด มันจะทบทวนไม่ได้ เพราะฉะนั้นความดีมีมากเท่าไหร่ก็สามารถจะขจัดกระจายความชั่วออกไปได้ แต่ความดีเราน้อยความชั่วเรามากมันก็หนัก มันเป็นหินมันก็ต้องตกลงดินก่อน แต่ความดีมันน้อยมันก็เหมือนนุ่น มันก็ปลิวไปตามลม มันไม่ค่อยจะได้อะไร ฉันใดก็ฉันนั้น จิตคนเราก็เบาเหมือนนุ่นไม่หนักแน่น ไม่มีความขันติอดทน ขาดสมาธินิดหน่อยมันก็เห็นนิมิตโน่นนิมิตนี่ แล้วแถมขาดสติไม่มีกำหนด กำหนดว่าเห็นหนอเลยไม่รู้เรื่องอะไร จิตก็เลยสับสนคิดว่าตนทำได้ เห็นพระพุทธเจ้า ภูเขาลำเนาไพร เห็นแสงสี เห็นแวบๆ เห็นแสงเหมือนแสงหิ่งห้อย เห็นแสงเหมือนไฟฉาย ก็คิดว่าตนได้ธรรมะแล้ว เปล่าเลย ไม่ใช่ ยังห่างเหินอยู่อีกมาก ขอให้เรากำหนดว่าเห็นหนอ จะไปเห็นผีสางนางโกงหรืออะไรเห็นอะไรก็ตาม ผู้ปฏิบัติก็ต้องกำหนดว่าเห็นหนอ ของจริงไหม ถ้าไม่จริง มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็เลื่อนลอย เดี๋ยวมันก็ดับไป และสติก็ดีขึ้น ปัญญาก็เกิดขึ้น ไม่จำต้องกล่าวว่าไปเห็นโน่นเห็นนี่ และเพื่อนๆเขาเห็นนู่นเห็นนี่กัน เราไม่เห็นอะไรเลย แล้วคิดว่ามันไม่ดี ไม่ใช่นะ ไม่เห็นอะไรเลยยิ่งดีใหญ่ เราจะได้มีสติมีปัญญา ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ